ขอเสียงคนจะรวยดังๆหน่อยที่รักจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยบ้านทุกท่านกันด้วยละกันโดยเฉพาะท่านเจ้าภาพนะใครอยากร่วมสนุกด้านหน้ารถแห่เรียนเชิญในเวลานี้กันเลยหนุ่มหล่อสาวสวยเชิญเลยจ้า
วันงานเทศกาลผ่านมาแห่งปีก็ว่าไม่น่าลืมกัน ในงานวันออกพรรษา สัญญาว่าจะรักมัน จุดธูปเวียนเทียนรวมกัน อธิษฐานให้รักยืนรักโร ที่มีของขวัญให้มาเป็นผ้าเช็ดหน้ากับโบผู้พอ พี่ผูกบ่เห็นน้องตามองว่าสวยคำชม น้องอายหน้าแดงนั่งงงหลบสายตาคมบ่พี่จ้องมอง จากงานละวันออกพรรษาผ่านมาแล้วสีหน้าไม่ผ่อง สัญญาไม่เป็นสัญญา
เดี๋ยวขอแรงพี่ๆผู้ชายช่วยดันรถแห่หน่อยนะครับ
ว่าเพราะฟ้าเป็นเลือนรอ
ขอแรงพี่ๆผู้ชายมาดันรถแห่ขึ้นเนินหน่อยนะฮะตรงหน้าวัดนะ
บ่ผูกใจมาเป็นโบรัสเซีย
ขอแรงสักนิดนึงนะครับ โอ้โหแม่ ช่วยกันนะช่วงนี้ ขอบคุณครับ อย่าลืมถอดรองเท้ากันด้วยนะครับถอดรองเท้ากันด้วยนะครับก่อนจะเข้าโบสถ์ถอดรองเท้ากันด้วยนะฮะ
พอเธอมาหามาเวพอเธอมาหามาเวผูกใจดำยังพี่ให้ไอไปไทยใส่ก็มาได้ไทยแล้วไม่กินน้ำมาเล่นกับวันวันนอนวันเปลี่ยนจากกันแล้วไปเป็นปีสันในก็มีความหวังอักษรยา ว่าถ้าฉันหาบ่ยังรู้หัวใจปักกลางหัวใจอยู่ดูช่อง ของฝากจากเขาแต่น้องก็รักพอใจแต่ทำไม ใจเขาไม่รักเธอ โบผูกผมพาฉันนาน้องพอสุขเลย ลมลงที่สำหรับน้องไม่ต้องมาโดน